เราก็เลยอยากจะทำไอ้สิ่งเนี้ยเพราะถ้าวันหนึ่งเนี่ยผมอาจจะอายุ38 40 ผมไม่มีแรงพูดละแต่ว่าอย่างน้อยๆเนี่ยผมเชื่อว่ามันจะยังมีคนที่พูดแทนผมไอ้คนที่เป็นวัฒนธรรมเนี้ยแล้วมันจะสามารถส่งต่อไปให้คนรุ่นหลังอีก10ปี20ปี30ปีองค์กรโฮฟูเนี่ยก็ยังคงยังอยู่ครับเฮ้ยทำไมเขามีความมีปฏิสัมพันธ์ซึ่งมันบรรยากาศมันดีขึ้นทันทีคุณดูนะยอดทั้งเดือนนะนี่คือธันวาที่ทำขึ้นมา 100% เฮ้ยอันนี้ผมตื่นเต้นจริงๆเดินมาเดือนธันวานะเฮ้ยทำไมมันเยอะขึ้นเรื่อยๆวะกล่อง เราก็เอ้ยเยอะขึ้นเรื่อยๆเว้ยผมแทบไม่ได้เข้าออฟฟิศนะเข้าจันทร์อาทิตย์ละ3วัน เข้าครั้งละ2ชั่วโมงแต่ตอนนี้น้องมันมีคนหนึ่งที่เขาทำกันเองเว้ยมันมี morning call มันมีแชร์มันมีถึงขั้นว่าต่อยอดยังไงคือตื่นเต้นสุดๆครับว่าเอ้ยฟังแล้วใช้ได้ว่ะยอดเยอะที่สุดในชีวิต มันไม่ใช่เรื่องฟลุกนี่ผมตื่นเต้นจริงๆนะพี่ทอมผมอยากจะให้ ช่วยวางแผนเพิ่มเติมหน่อยจนมาเรียนพี่ทอมเนี่ยมันเก่งขึ้นจริงๆระดับความคิดคำพูดมันเก่งขึ้นว่ะคอร์สนี้ดีมากๆขอบคุณมากๆครับพี่ทอมกับพี่แพทและทุกคนที่ทำคอร์สที่ดีแบบนี้นะ
อีกส่วนหนึ่งที่เป็นพนักงานที่ทำงานออนไลน์ทำงานที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่แน่ใจว่าเขาจะเข้าถึงไหมเพราะว่าอาจจะแบบไม่ค่อยได้สัมผัสกันหรือมีการพูดคุยกันได้น้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไอเดียที่ดีมากๆ ปกติแอดมินกับ CRM จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างแบ่งแยกกันเหมือนความสัมพันธ์มันดีขึ้น เหมือนเขากล้าคุยกันมากขึ้น แบบหลังๆ พอยิ่งตอนมีปาร์ตี้ค่ะ เริ่มกอดคอกันแล้วแบบ อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบไม่มีระบบสแกนนิ้วเลย ไม่มีสแกนนิ้วเข้างานออกงานอะไรอย่างเงี้ยแต่เชื่อไหมคะว่า ไม่ว่าจะทั้ง work from home หรือว่าทั้งในออฟฟิศอะค่ะ ไม่มีใครมาสายเลยคือทุกคนรับผิดชอบเวลามากๆ การที่พนักงานแต่ละคนรู้ตำแหน่งรู้ตัวตนของแต่ละคนอะมันเป็นอะไรที่มัน work มากๆ แล้วทำให้งานอะมันดีขึ้น พนักงานมีความสุขขึ้น มันก็ทำให้เฟซอะมีพลังมากขึ้นเหมือนกัน
เหนื่อยมากๆเวลาแบบต้องพัฒนาเขาแล้วเวลาคุยด้วยแบบอะไรอหย่าง mission vision แต่ว่ามันก็เลยรู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยชัด
โอ้โหแบบพนักงานทุกคนซาบซึ้งอินกันแบบสุดๆเลยแบบสิ่งที่ได้รับการเปลี่ยนแปลงมากๆเลยคือบรรยากาศในบริษัทเปลี่ยนไปแบบชัดเจนนะหลังจากประชุมเสร็จทุกคนเริ่มจาก3 2 1ขอบคุณแรงบันดาลใจหนูจะไปจดความฝันจดบันทึกแบบพี่นะคะคนเริ่มอินมากขึ้นกว่าที่เราทำ Morning Call มา 4-5 ปี หลายคนรู้สึกมีความหวังมากขึ้นโอ้ตั้งแต่เรียนคอร์สนี้ไปรู้สึกเรารู้สึกมีความหวังอะเราตัวเราเองก็รู้สึกอยากมีความรู้มากขึ้น fulfill อยากพยายามมากขึ้นอยากเรียนรู้มากขึ้นด้วยนะครับอยากเรียนรู้เพิ่มเติมกับตัวพี่ทอมเองอีกนะครับเจ้าของคลาสเนาะ
ทีเนี้ยองค์กรพี่ตั้มมันก็เล็กๆค่ะคุณทอมคือมันก็แค่ประมาณสักยังไม่ถึง10คนเลยพี่ตั๊กก็เลยไม่รู้ว่า ด้วยความที่องค์กรมันเล็กอ่ะมันเกิด culture ในองค์กรที่เล็กขนาดนี้ได้ด้วยหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาก็คือได้ว่าเขาอะอยากจะเป็นบริษัทที่ลูกค้านึกถึงเวลาจะซื้อของและเป็นบริษัทที่คู่ค้านึกถึง เวลาที่คู่ค้ามีสินค้าใหม่ๆ แล้วก็จริงๆเขามีไปถึงเรื่องของ CSR ด้วยค่ะ เช่นพวกปลูกป่าชายเลน งานอาสาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่คือเขาเสนอขึ้นมาเองทั้งในออฟฟิศเอง แล้วก็ในการประสานงานกับพนักงานที่ work from home อะไรเงี้ยค่ะ ก็คือรู้สึกว่ามัน flow มากขึ้น น้องแต่ละคนเนี่ยก็คือรู้เป้าหมายของงานที่ทำแล้วก็เริ่มวางแผนกันเองได้
อยากให้องค์กรครับ เดินไปข้างหน้าขึ้นมีความคิดไปในทิศทางเดียวกันนะครับ แล้วก็เมื่อเวลาเอาคนใหม่เข้ามาเนี่ย คนใหม่จะเป็นยังไงไม่รู้ แต่ว่าต้องเปลี่ยนไปตามคนที่อยู่ มีขอบคุณขอโทษเนี่ยผมชอบมาก บางคนฟังแล้วรู้สึกแบบสะอื้นคำว่าแค่ขอบคุณมันดูแบบคำสั้นๆใช่ไหมครับ แต่พอพูดปุ๊บมันทำให้บรรยากาศในออฟฟิศมันดีมากๆ ความสัมพันธ์มันดีขึ้น
อืม
ความบาดหมางมันลดลง มีการปฏิสัมพันธ์มากขึ้น ปกติแอดมินกับ KA จะแยกกันเนาะไม่ค่อยคุยกัน หรือว่าขิงขิงกันอยู่ หลังจากที่มีตรงนี้ปุ๊บทุกคน เฮฮาปาร์ตี้คุยเป็นกลุ่มเดียวกัน
อืม
แล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องนี้อีก เมื่อก่อนเดินไปครับ เอ้ยน้องเป็นไงบ้าง พี่คะ ยอดออกได้ค่ะหนูจะตั้งใจนะคะ แต่ตอนนี้เดินไป อ้าว มาทำอะไรคะหนูเป้าหนูมีเป้าอยู่หนูทำถึงแน่